ความคิดเป็นเวทนา แต่อุ้ยร้อนหาย เอาออกหายละ แต่อุ้ยร้อนหายแต่อุ้ยร้อนหาย อันนี้เขาเรียกว่าเวทนาผัสสะ ผัสสะสร้างเวทนามันจะเป็นแบบนี้ โดยธรรมชาติของเราเนี่ยร่างกายเราใช้อยู่เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้แตะออกแตะออกแตะออกจริงไหมตาเห็นรูปเดี๋ยวกันไปหูได้ยินเสียงมันก็แตะออกแตะนี่เขาเรียกว่าความคิด ฉะนั้นการดับความคิดก็คือการดับการเข้าใจผัสสะไม่ใช่ไปดับผัสสะนะ เช่นตาเห็นรูปก็รูปจบ ความคิดมันก็จบตรงนั้นมันไม่มีทางอื่นแต่ที่ความคิดมันไม่จบเพราะมันรู้สึกเจ็บแล้วจำ อันนี้มันคือตัวสัญญามันจำแล้วมันจะหมายความเจ็บนั้นไอ้ความเจ็บนั้นจะถูกส่งมาที่ตัวสังขารเรียกว่าการปรุงแต่ง ไอ้ตัวนี้แหละคือตัวอารมณ์ เขาเรียกว่าการปรุงแต่งการปรุงแต่งตัวนี้เวลาเราคุยในฐานะอภิธรรมเราเรียกว่าสังคตธรรม ก็คือ ธรรมที่มีการปรุงแต่งขึ้น สรุปแล้วในขันธ์ห้าพอรูปเวทนาสัญญามันยังไม่เป็นสังคตธรรม แต่ทันทีที่สัญญาปั๊บมันส่งมาหาสังขารเมื่อไหร่มันเป็นสังคตธรรมคือมันปรุงแต่งพอปรุงแต่งมันเป็นอารมณ์อารมณ์ยังไม่เป็นวิญญาณนะ แต่พอเป็นวิญญาณตอนไหนวิญญาณจะแยกว่าดีไม่ดี เขาเรียกว่าเสวยอารมณ์ แต่ถ้ามันเป็นอารมณ์เฉยๆมันเป็นอารมณ์ลอยอยู่ วิญญาณก็ ไปรับมาพอรับมาปั๊บมันจะรู้สึกชอบไม่ชอบเช่นอ่ะร้อน ไม่ชอบ เย็น ชอบ ดับเลย ชอบเห็นไหม เหล่านี้พอเราไม่สนใจเวทนาเราจะไม่ตื่นเต้นกับสิ่งใดร้อนหรือเย็นก็ไม่ใช่ปัญหาของเรา ออกเข้าใจนะอีกครั้งอีกครั้ง ความคิดเกิดจาก ผัสสะ ผัสสะเกิด เวทนาเกิด ฉะนั้นเราจะเห็นว่า ในหลักอารมณ์วิปัสสนาภูมิมันจะมีผัสสะเวทนาและก็วิญญาณหก ผัสสะหกเวทนาหกวิญญาณหกรวมแล้วเรียกว่าธาตุ18